วันนี้ก็จะมีหลายคนนะกลับบ้าน เมื่อจะกลับไปสู่ภูมิลำเนาของเราก็ อย่าลืม สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะประสบการณ์การปฏิบัติ นะที่พวกเราได้ เพียรทำ แม้จะเป็นช่วงเวลาไม่มากนะ แต่ว่าถ้าเราได้ นะ นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะไปสานต่อหรือไปต่อยอด มันก็จะเกิดนะผลดีนะกับตัวเรา แนวทางปฏิบัตินะที่ เราได้ ทดลองฝึกกันที่นี่เนี่ย นะที่สำคัญอันหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราได้ นะ กลับไปทำต่อนะ ก็คือคำสอนของหลวงพ่อคำเขียนที่ว่าเนี่ยเห็นนะอย่าเข้าไปเป็น เห็นในที่นี้ไม่ได้เห็นด้วยตานะ แต่เห็นด้วยสตินะสตินี่เขาเรียกเป็นตาในนะ ตาสองข้างนี้เรียกเป็นตาเนื้อนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเนี่ย เราสามารถจะรับรู้ได้นะด้วยตาในก็คือ สติ เมื่อใดก็ตามที่มีความคิดและอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น กับใจก็ให้เห็นมัน อย่าเข้าไปเป็นนะ เห็นความโกรธอย่าเป็นผู้โกรธนะ เห็นความเศร้าอย่าเป็นผู้เศร้า เห็นความเครียดอย่าเป็นผู้เครียดนะ รวมทั้งความเบื่อด้วยนะมันเกิดขึ้นก็เห็นมันอย่าเข้าไปเป็นมัน การเห็นอารมณ์หรืออาการเหล่านี้เนี่ยก็ ก็คือการที่เรานะ รู้ว่าทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นในใจเราก็รู้ มันจะช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะเลย ความโกรธเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกองไฟนะ ที่ลุกโพลง ถ้าเราแค่เห็นมันเห็นกองไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราไม่รู้สึกอะไรหรอก ยิ่งอยู่ห่างเท่าไหร่เห็นไกลๆนี่ก็ยิ่ง ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่เกิดขึ้น แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะเข้าไปเป็นก็คือเข้าไปอยู่ในกองไฟ ถูกไฟมันเผา ไฟนั้นคือไฟโทสะนะเผา นี่แหละคือความหมายของว่าเป็นนะเป็นผู้โกรธ แต่พอเรามีสตินะมันก็ถอนจิตออกมา มาดูมาเห็นแทนนะ เห็นเนี่ยนะ ไม่ทำให้ทุกข์นะแต่เข้าไปเป็นนี่แล้วมันทุกข์มากเลยนะ โดยเพราะเมื่อ ไอ้สิ่งที่เป็นนั่นคืออารมณ์นะที่เป็นอกุศล นะ เอาไปเอาวิธีนี้ไปใช้นะหรือว่าเอาหลักเนี้ยนะไปปฏิบัติ ที่บ้าน นะทำอะไร ไม่ว่าอยู่ในอิริยาบถใด เช่นขณะที่กำลังถูฟัน มันก็มีความคิดเรื่องงาน ขณะที่กำลังอาบน้ำก็รู้สึกห่วงกังวล งานการที่ค้างค้าง นะลูกหลานที่ เจ็บป่วย ก็เห็นมันซะ ขณะที่ กำลัง ถูฟันขณะที่กำลังอาบน้ำเนี่ยมันก็จะมีสตินะไปเห็นความคิดที่เผลอที่ฟุ้งขึ้นมาได้ แล้วพอเห็นแล้วก็จะวางใจแล้วก็จะกลับมาอยู่กับ การ ทำอิริยาบถนั้นๆเรียกว่าใจ นะรับรู้กับอิริยาบถนั้นเต็มร้อยนะ ไม่ใช่ครึ่งๆกลางๆทำอะไรก็ให้มีสติเห็นอาการหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ รวมทั้งความคิด นะอยู่เนืองๆนะ มันจะช่วยทำให้ จิตใจเราโปร่งเบาได้ อันนี้เมื่อพอจะเข้าใจนะเห็นแล้วไม่เข้าไปเป็นแล้วเนี่ย ก็อยากจะฝากอีกอันหนึ่งเอาไว้นะซึ่ง เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจยากสักหน่อยนะ แต่ว่าก็มีประโยชน์มากนะ คือว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนะ อันนี้ก็เป็นคำสอนที่หลวงพ่อพูดเป็นพูดเป็นประจำ ตอนหลังก็บันทึกเอาไว้นะในยามที่ท่านอาพาธ ตอนที่ท่าน ป่วยหนักครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านเขียนบันทึกไว้ว่าเนี่ย ตอนนี้มีแต่ปล่อยวางนะไม่เป็นอะไรกับอะไร มันเป็นสภาวะที่ ที่ปลอดจากความทุกข์เป็นอิสระ หลวงพ่อท่านนึงก็เขียนว่านะการเข้าถึงต่อพระนิพพานก็คือการที่ไม่เป็นอะไรกับอะไร มันเป็นสภาวะที่นะ ประเสริฐมากนะที่ เราควรจะ พยายามเข้าไปให้ถึง ไม่เป็นกับไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยนะหมายความว่ายังไงนะ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจคำว่าอะไรตัวหลังก่อนนะอะไรตัวหลังเนี่ยก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับกายกับใจหรืออาการที่เกิดขึ้นกับรูปกับนาม ก็ได้แก่ความคิดและอารมณ์ต่างๆนั่นแหละ เมื่อมันเกิดขึ้นก็อย่าไปเป็นมัน อย่าไปเป็นมัน ก็คืออย่าไปเป็นผู้ ฟุ้งอย่าไปเป็นผู้โกรธอย่าไปเป็นผู้เกลียดอย่าไปเป็นผู้เครียดนะเนี่ย เราจะไม่เป็นมันได้ก็เพราะเราเห็นมันนะ เห็นมัน ไอ้พวกนี้มันไม่น่าเป็นสักอย่างเลยนะ นอกจากความคิดและอารมณ์แล้วก็ยังได้แก่เวทนาด้วยโดยเฉพาะทุกขเวทนา ทุกขเวทนานี่มันเกิดขึ้นทั้งกับกายและกับใจนะ สุขบ้างทุกข์บ้าง เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย ก็อย่าไปเป็นมันนะ มีความปวดเกิดขึ้นก็อย่าเป็นผู้ปวดนะ ตอนที่หลวงพ่อป่วยเป็นมะเร็งครั้งแรกเนี่ยนะเมื่อ สิบปีที่แล้วเนี่ยนะ ท่านก็มีทุกขเวทนามากนะ แต่ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าไอ้ความปวดเนี่ยมันไม่ ความปวดนี่มันไม่ลงโทษเรา มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่กลายเป็นผู้ปวดต่างหากที่มันลงโทษเรานะ เห็นความปวดซะนะ อันนี้แหละก็คือความหมายในคำว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนะ มีความปวดเกิดขึ้นก็ ไม่เป็นมันไม่เข้าไปเป็นมันนะคือไม่เข้าไปเป็นผู้ปวด ก็แค่เห็นมันเฉยๆอันนี้รวมถึงความสุขด้วยนะ อารมณ์ที่ เป็นบวกเนี่ยนะเราก็ แค่เห็นมันเฉยๆเวลาดีใจก็เห็นมันนะเวลาสุขเวลาปลื้มก็เห็นมัน อย่าเข้าไปเป็น หรืออย่าไปเป็นมัน เพราะว่า มันล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง ถ้าเกิดไปยึดมันนะหรือไปเป็นมันเนี่ย พอมันเสื่อมไปหายไปนะก็จะทุกข์ หลายคนเวลาปฏิบัติเนี่ยมีวันมีบางวันก็โอ้โหจิตใจนี่ โปร่งโล่งเบาสบายเย็นสงบนะ พอภาวะนั้นหายไปก็คิดถึงอะไร วันรุ่งขึ้นก็พยายามทำให้ได้อย่างนั้น ไม่ได้วันมะรืนเอาวันต่อมาก็ทำพยายามทำให้ได้ พอไม่ได้นี่เริ่มทุกข์แล้วนะเริ่มกลับกลุ้มใจแล้ว การปฏิบัติแทนที่จะก้าวหน้าตามวันเวลาก็กลับถอยหลัง เพราะความอาลัยเพราะความห่วงเพราะความเสียใจที่ไม่ได้ภาวะนั้น คนเราบางครั้งก็ทุกข์กับความสุขที่เคยมี สมัยที่ยังอยู่กับพ่อแม่สมัยที่ยังอยู่กับผู้คู่รัก พอความสุขนั้นหายไปแล้วนะก็ยังอาลัยอาวรณ์ ไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้นะ ไม่เป็นอะไรกับอะไรคือไม่เป็นมันนะ ไม่ว่ามันนั้นจะเป็น นะ ความเศร้าความโศกความเสียใจความอาลัยอาวรณ์หรือความสุขความดีใจ เราก็เห็นมันเฉยๆ หรือว่ารู้ซื่อๆนะ อะไรในที่นี้ก็ก็ยังรวมถึง สิ่งที่คนอื่นให้เรานะ เขาให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ ให้เราเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยก็อย่าเผลอไปเป็นมันเข้าหรือจะเผลอไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นมันจริงๆบางคนพอได้ยศได้ตำแหน่งนะเป็นนายพลนะ ก็สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเป็นจริงๆเวลาไปไหนนะ เช่นไปภัตตาคารไปร้านอาหาร ยังไม่ได้อาหารที่สั่งสักทีก็ไปเรียกลูกไปเรียกพนักงานเสิร์ฟมา มาต่อว่าแล้วก็ด่าว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย นะคนจำนวนไม่น้อยนะก็เป็นอย่างเงี้ยคือ พอได้เป็นอะไรก็ไปก็คิดก็ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็น เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นนายพลเป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวง นะหรือว่า เป็นเป็นแชมป์เนี่ย อันนั้นเป็นแค่สมมุตินะ แต่คนส่วนใหญ่ก็หลงก็หลงคิดว่าเป็นจริงๆอยู่บ้านก็ยังคิดว่าเป็นนายพล หรือว่าอยู่บ้านก็ยัง คิดว่าฉันยังเป็น คนเด่นคนดัง เป็นคนเก่ง มีหมอท่านหนึ่งนะเป็นเพื่อนอาตมาเนี่ยเป็น ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร ในที่ต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเลยต่างประเทศด้วย แต่ก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะโดยเฉพาะการหวีผมนี่ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่อง นะผมเผ้าเท่าไหร่ เวลาจะไปทำงานนะภรรยาก็ มักจะท้วงนะให้หวีผมให้เรียบร้อย ก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะ วันหนึ่งจะออกไปทำงานภรรยาก็ท้วงอีก นะว่าให้หวีผมให้เรียบร้อย แกฉุนขึ้นมาในใจเลยนะ นึกขึ้นมาอย่างนี้ว่าเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ยกูเป็นวิทยากรระดับชาติเลยนะมาพูดกูอย่างนี้ได้ยังไง แต่ว่ามีสติรู้ทันอ้าว ก็เลยไม่พูดไป แต่ก็ได้เห็นตัวเองนะ อันนี้เนี่ยเผลอเป็นเข้าไปแล้วนะ เขายกย่องว่าเป็นวิทยากรที่มีชื่อเป็นวิทยากรที่เก่งนะ ก็ไปเผลอยึดว่าเป็นจริงๆขนาดมาบ้านแล้วเนี่ยนะ ก็ยังก็ยัง ก็ยังไม่วาง แล้วก็เลยทุกข์เนี่ยนะ ภรรยาท้วงสามีเนี่ยเรื่องผมเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเสียหายเลยเลย แต่ก็ยังแบกไอ้ความเป็นนั่นเป็นนี่เอาไว้นะเป็นวิทยากรระดับชาติเนี่ย ถ้าเป็นนั่นเป็นนี่นะเป็นทุกข์นะนะ คำว่าอะไรตัวหลังเนี่ยนะจึงไม่ได้หมายถึงเฉพาะว่า อาการที่เกิดกับรูปกับนามแต่ยังหมายถึงว่า เกียรติยศฐานะตำแหน่งนะ ที่ เขาให้เราหยิบยื่นให้ ว่าให้เราเป็นนั่นเป็นนี่อ่ะเราก็ไปยึดมั่นสำคัญหมายเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นทุกข์ แต่ผู้รู้ผู้มีปัญญานี่นะไม่ ไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ถึงแม้เขาจะให้เป็นก็ตาม หลวงพ่อโตเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะหลวงพ่อโตสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ย ท่าน ได้รับตำแหน่งนะ ได้รับสมณศักดิ์ที่สูงมากคือเป็นสมเด็จนะ คราวหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้ไป ไปเทศ ที่วัดแห่งหนึ่ง วันนี้ก็อยู่ไกลนะอยู่แถวเนี่ยราชบูรณะ วัดท่านอยู่วัดระฆังเนี่ยจะไปก็ต้องนั่งเรือนะสมัยก่อนนี่ต้องอาศัยเรือเป็น พาหนะในการสัญจรเพราะคนเนี่ยชอบอยู่ริมน้ำบ้าน บ้านเรือนวัดวารามก็อยู่ริมริมน้ำ ริมคลอง ท่านก็นะ ไปอย่างเป็นพิธีเลยนะก็คือมีพัดยศด้วย แล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยนะพายเรือ เข้าไปในคลองบางกอกน้อย แต่ช่วงนั้นมันน้ำลดแล้วก็คงเป็นช่วงหน้าแล้งด้วย น้ำก็เลยตื้นมากพายไปสักพักก็ติดนะ เกยตื้น ก็ลูกศิษย์วัดก็เลยลงไปเข็นเรือ เข็นไม่ค่อยไป หลวงพ่อโตก็เลยลงมาเข็นกับเขาด้วย นะชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นตะโกนกันสมเด็จเข็นเรือโว้ยสมเด็จเข็นเรือโว้ย หลวงพ่อโตท่านยิ้มแล้วก็พูดบอกกับชาวบ้านว่า ฉันไม่ใช่สมเด็จจ้ะฉันขรัวโต นะสมเด็จอยู่ที่เรือนะท่านชี้ไปที่เรือ ก็คือชี้ไปที่พัดยศนะ คือ ท่านได้รับสมณศักดิ์นะเป็นสมเด็จนะแต่ท่านไม่ได้เป็น ท่านไม่สำคัญมั่นหมายว่าท่านเป็น นะสมเด็จ ก็ยังเป็นขรัวโตเหมือนเดิม ที่จริงที่จริงท่านคงจะรู้ว่าขรัวโตนี่มันก็เป็น เป็นสมมติอีกอย่างหนึ่งนะ คนเรานี่พอได้เป็นอะไรเนี่ยมันก็ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆนะ แล้วพอ พอไม่ได้เป็นนะก็ทุกข์ นะ ไม่ไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยนะ ก็คือว่าไม่เป็นมันนั่นแหละนะ หรือไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นมันนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็น อารมณ์ อกุศลที่เกิดขึ้น จะเป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายอารมณ์อกุศลที่เกิดขึ้นกับใจ หรือว่า อะไรก็ตามที่ มีคน สมมุติหรือมอบหมายให้เป็น ก็รับไว้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ยึดมั่นว่าเป็นมันจริงๆนะ นี่คือความหมายนะว่าไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่เป็นอะไรกับอะไรยังรวมถึงว่าไม่ไม่เป็นเจ้าของสิ่งใด ไอ้ความเป็นเจ้าของนี่มันแค่สมมุตินะมันไม่ใช่เป็นจริงๆแต่คนเราก็มักจะไปยึดมั่นสำคัญสำคัญหมายเป็นจริงๆนะ นะ สมบัติข้าวของเงินทอง บ้านที่ดินนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ พอ พอมีขึ้นมาเนี่ยก็ยึดนะ ว่าเราเป็นเจ้าของมัน แล้วพอยึดว่าเราเป็นเจ้าของมันนะ เรากลายเป็นของมันทันทีเลย ใครก็ตามที่คิดว่าเราเป็นเจ้าของมันเนี่ย ในความเป็นจริงเจ้าจะหายไปจะกลายเป็นของแทนเราเป็นของมัน เราเป็นเจ้าของรถคันนี้นะ นะเป็นรถราคาแพงนะมินิคูเปอร์หรือว่า ลัมโบกินีนะ พอมีคนมาเฉี่ยวชน โกรธเลยนะ กลัวไหมก็ว่า เราถูกเฉี่ยวชน เองเลย เสร็จแล้วก็ไปด่าไปทำร้ายนะคนที่เฉี่ยวชน ไปต่อยหน้าเขา เสร็จแล้วก็เลยเดือดร้อนนะเพราะมีคนถ่ายคลิป นะประจานไปทั่วนะ Facebook นะ ก็เลย มีเรื่องเดือดร้อนตามมา อะไรก็ตามที่เราเป็นเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นเจ้าของสิ่งใดเนี่ย เราเป็นของมันทันทีเลย นะไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม พอเรายึดพอเราคิดว่าเนี่ยนะ เงินเนี่ยเป็นของเรา โทรศัพท์นี่เป็นของเรา พอมี คนเนี่ย มาแย่งไปมีคนมาปล้น สิ่งที่คนทั่วไปมักจะทำก็คือต่อสู้ ยอมเจ็บหรือยอมตายเพื่อมัน เพื่อเงินในกระเป๋า ยอมตายเพื่อ โทรศัพท์ iPhone นะ อันนี้แสดงว่าอะไรเราเป็นของมัน หรือว่าเราหรือว่ามันเป็นของเรา ยอมตายเพื่อมันเนี่ยนะก็แสดงว่าเราเป็นของมันแล้วนะ ไม่ใช่เราเป็นเจ้าของมันเราเป็นของมันต่างหาก หรือถึงแม้จะยังไม่มีใครเอาไปนะแต่ว่าพอมันเสื่อมพอมันเสียไปก็กุ้มอกกุ้มใจ นะ นั้นไม่เป็นเจ้าของมันดีที่สุด ไม่เป็นเจ้าของมันคือไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่า เราเป็นของมันมันเป็นของเรา และที่จริงแล้วนี่ นะ ไม่มีอะไรสักอย่างนะที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้อย่างแท้จริง เราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ว่าสิ่งภายนอกหรือ ร่างกายตัวเราอวัยวะต่างๆในตัวเราเราก็ ควบคุมไม่ได้สักอย่าง ถ้าเราไม่เห็นความจริงตรงนี้เราก็จะทุกข์นะ แต่ถ้าเราเห็นความจริงอะไรเกิดขึ้นกับ ทรัพย์สมบัติของเรา หรือทรัพย์สมบัติที่เราคิดว่าเป็นของเรา ก็ไม่ทุกข์นะ อย่างเวลาเกิดไฟไหม้เกิดน้ำท่วมนะ หลายคนก็ทุกข์เสียใจทรัพย์สมบัติถูกทำลาย แต่บางคนก็ เขาก็วางใจเป็นปกติได้ อย่างตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ย ก็มีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยไม่ได้เสียใจอะไรนะกับทรัพย์สมบัติที่ถูกน้ำท่วมพัดพาไป เขาบอกว่ามันสอนให้เขารู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ เป็นของเราอย่างแท้จริง นะทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว ก็คือได้เห็นความจริงนะธรรมชาติสอนว่า ไม่มีอะไรที่เราเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยก็คือความหมายเนี่ยคือไม่เป็นเจ้าของสิ่งใด ไอ้ที่เป็นก็เป็นโดยสมมุตินะ แต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นสำคัญหมายว่า เราเป็นของเราเป็นเจ้าของสิ่งใดๆเลยไม่ว่าจะเป็น สิ่งนอกตัวเช่นทรัพย์สมบัติหรือว่า สิ่งที่มันอยู่กับเรา ร่างกายอวัยวะต่างๆไม่เป็นอะไรกับอะไรยังหมายความว่าเนี่ยไม่เป็นปฏิปักษ์กับอะไรเลยนะ นะ อะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต่อต้านผลักไสมัน มีทุกขเวทนาเกิดขึ้น นะ ในร่างกายก็ ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันมันก็แค่ดูมันเฉยๆมีเสียงดังก็ไม่ได้ยินร้ายไม่ได้เป็นปฏิปักษ์นะกับเสียงนั้น นะไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้นนะ มี อารมณ์อกุศลหรือความคิดใดๆเกิดขึ้นในใจนะก็ ไม่ได้รังเกียจมัน นักปฏิบัติหลายคนเนี่ยไม่ชอบนะความฟุ้งซ่าน นะไม่ชอบความหงุดหงิด นะ พอมันเกิดขึ้นก็จะรังเกียจมัน นะไปกดข่มมัน นะ พยายามบังคับ จิตไม่ให้คิดนะ พยายามไปควบคุมความคิดที่มันเป็นอกุศล บางคนเนี่ย มีความเดือดเนื้อร้อนใจมากเลยเพราะว่า ในใจเนี่ยมันจะมีเสียงดัง จ้วงจาบพระรัตนตรัย จ้วงจาบครูบาอาจารย์จ้วงจาบพ่อแม่ เขาก็พยายามกดข่มมันนะ แต่มันก็ไม่หายยิ่งเกิดถี่ขึ้นจนกระทั่งเขารู้สึกแย่ ว่าทำไม เราจึงมีความคิดชั่วร้ายแบบนั้น และอาการแบบนี้เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ชอบ นะ เป็นคนธรรมะธรรมโม นะเป็นคนใฝ่ดี เป็นคนที่เรียบร้อยสุภาพ ยิ่ง เป็นคนดีมากเท่าไหร่เนี่ย ไออาการนี้เนี่ยมันก็ยิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ยิ่งรบกวน บางคนนี่ อยากจะฆ่าตัวตายเลยเพราะรู้สึกว่าเราเลวมากนะทำไมเราถึงจ้วงจาบ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ จ้วงจาบพระรัตนตรัยเนี่ย นี่แสดงว่าเป็นมันแล้วนะ เข้าไปเป็นมันแล้ว ทั้งที่แต่ที่เข้าไปเป็นมันก็เพราะอะไรเพราะว่าไม่ชอบเกลียดเป็นปฏิปักษ์กับมัน พอเป็นปฏิปักษ์กับมันก็พยายามไปกดข่มยิ่งกดข่มมากเท่าไหร่ยิ่งก็เข้าไปเป็นมัน นะ แล้วก็ทุกข์มากเหลือเกิน เวลามีคนมาปรึกษาเรื่องนี้ก็จะบอกเขาว่าเนี่ย แค่ดูมันเฉยๆเห็นมันเฉยๆก็พอแล้ว นะ แต่คนส่วนใหญ่จะพยายามไปควบคุมความคิด ไม่ให้มันมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกไว้แล้วนะเมื่อวานว่า คนเราไม่ได้ไม่สามารถจะควบคุมความคิดได้เราไม่ได้ ทำ สมาธิภาวนาหรือเจริญสติเพื่อควบคุมความคิด แต่เพื่อไม่ยอมให้ ความคิดเหล่านี้มาควบคุมเรา ทำยังไงก็เห็นมันเฉยๆนะ ไม่ต้องไปกดข่มมันก็แค่เห็นมันคือหรือไม่เป็นมัน แต่ทำกันได้ต้องเริ่มจากการที่ไม่ไม่ไม่รังเกียจมัน นะ ก็คือรู้เฉยๆนะรู้ซื่อๆนะ หรือว่าวางใจเป็นกลางกับมัน พอวางใจเป็นกลางกับมันเนี่ยไอ้ความคิด หรือเสียงที่จ้วงจับพระรัตนตรัยจ้วงจับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะค่อยๆแผ่วลง นะแต่เดิมเกิดขึ้นทีก็ นะก็ค่อยห่างแล้วค่อยหายไป แค่ดูมันเฉยๆนะ เท่านี้ก็ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แต่ถ้าไม่ดูมันนะเข้าไปเป็นมันนะหรือเข้าไปผลักไสมันนะโอ้ จะเป็นบ้าให้ได้เลย นะคนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย ปล่อยให้ความคิดและอารมณ์เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลครอบงำจิตใจ ฉะนั้นที่พยายามสู้นะ แต่ยิ่งสู้ยิ่งผลักไสยิ่งกดข่มเนี่ย นะ มันก็ยิ่งเข้ามามีอำนาจ นะเข้ามาบงการเข้ามามีอิทธิพล นะครอบงำจิตใจควบคุมชีวิตเรามากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยความคิดเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้มันมีจุดอ่อนนะคือว่า มันพ่ายแพ้ต่อการถูกรู้ถูกเห็น ถ้าถูกรู้ถูกเห็นเมื่อไหร่นี่มันก็จะค่อยๆอ่อนแอหรือว่าอ่อนพลังลงไปเลยยวบลงไปเลย หรือฝ่อลงไปเลย ถูกรู้ถูกเห็นด้วยอะไรถูกรู้ถูกเห็นด้วยสตินะ นะทำให้ไม่เข้าไปเป็น ถ้าเรามีสตินะ เราก็จะวางใจเป็นกลางกับสิ่งต่างๆได้ เจอความคิดและอารมณ์ที่เป็นอกุศลก็แค่ ก็วางใจเป็นกลางนะไม่เป็นปฏิปักษ์กับมัน เพียงแค่ไม่เป็นปฏิปักษ์กับมันแค่รู้เฉยๆนะรู้ซื่อๆนี่ มันก็หมดพิษสงแล้ว ไม่ต้องไปควบคุมพยายามกดข่มไม่ให้มันเกิด นะเพียงแค่เรา ไม่เข้าไปเป็นมันหรือไม่เป็นปฏิปักษ์กับมัน อันนี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อยากจะให้เรานะลองนะนำไป ปฏิบัติดู เริ่มต้นจากเห็นนะไม่เข้าไปเป็น แล้วเราก็จะค่อยๆนะ ค่อยๆฝึกสามารถจะฝึกใจจนกระทั่งเนี่ยเออ ให้ไม่เป็นอะไรกับอะไรนี่ มันก็ อยู่ในวิสัยที่จะทำได้ แม้จะเป็นบางช่วงบางขณะหรือบางสถานการณ์ มันเป็นสภาวะที่เป็นอิสระนะ ไม่ยึด เกาะเกี่ยวกับสิ่งใด ซึ่งถ้าจะสรุปง่ายๆคือว่าไม่เป็นทุกข์กับอะไรเลย ไม่เป็นทุกข์กับอะไรเลยมัน มันเป็นภาวะที่วิเศษมาก แล้วก็รวมถึงไม่เป็นสุขกับอะไรเลยด้วยซ้ำนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นทุกข์แล้วเผลอไปเป็นสุข ถ้ายังไปเป็นสุขนะมันก็ยังเป็นอะไรกับอะไรอยู่ ไม่เป็นทุกข์กับอะไรจะทำได้ก็ต้องไม่เป็นสุขกับอะไรด้วย แต่ก็แปลกนะพอไม่เป็นสุขกับอะไรเนี่ย ความสุขมันก็มีขึ้นมาเอง เป็นแต่เป็นสุขที่ไม่ได้ยึดไม่ได้เกาะเกี่ยว นะ ไม่ได้ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นเราเป็นของเรา ลองฝึกเอาไว้นะไม่เป็นทุกข์กับอะไรเลย แล้วก็ไม่เป็นสุขกับอะไรเลยด้วย อันนี้ก็ เป็น สิ่งที่อยากจะฝากไว้กับพวกเรานะก่อนที่จะ กลับสู่ภูมิลำเนา เอาชาตินี้พูดกันเท่านี้กลับพระ